สวัสดีทุกท่านครับ ข้อต่อสำหรับปั๊มแรงดันสูงแบบทองเหลืองจากร้านณรารังนก นะครับ ซึ่งใช้ในการเดินสายในส่วนของปั๊มแรงดันสูง นะครับ ตัวแรกเลยก็จะเป็นข้อต่อแบบจบ1ทางนะครับ สามารถใส่ได้1หัวพ่น นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นก้านต่อความยาวสแตนเลส นะครับ ซึ่งก้านมีเลือก2ไซส์นะครับ จะเป็นไซส์30 เซนกับไซส์20 เซนติเมตร นะครับ สามารถต่อความยาวของหัวพ่นยื่นออกไปได้ ครับ ตัวนี้ข้อต่อแบบงอ 90 องศา นะครับ ตัวนี้เป็นกิ๊บสำหรับจับสายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้อต่อ3ทาง ตัวนี้เป็นข้อต่อจบ2ทิศทางนะครับ จบ2ทางสามารถใส่ได้2หัวพ่น นะครับ ตัวนี้จบ4ทางใส่ได้4หัวพ่น สามารถห้อยได้นะครับ ตัวนี้ห้อยลงมาได้ ตัวนี้เป็นจบ6ทางนะครับ สามารถใส่ได้ถึง6หัวพ่นนะครับ หัวพ่นก็เป็นหัวพ่นสแตนเลสนะครับ มีกรองในตัวอีกชั้นหนึ่งสำหรับหัวพ่นชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฉีดข้าง1ทางนะครับ เนี่ยสามารถขันลงไปได้เลย นะครับ ฉีดข้างใส่ได้1หัวพ่น ตัวนี้เป็น ฉีดข้าง2ทางนะครับ2ทางแบบ60องศานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฉีดข้าง2ทางแบบ120องศาครับผมก็จะทำมุม120องศา ตัวนี้เป็นข้อต่อตรงนะไว้ต่อสาย ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ข้อต่อ4ทิศทางสำหรับไว้แยกสายนะครับ ไปจุดที่เราต้องการ ตัวนี้เป็นตัวจบนะครับ เวลาเดินสายไปจนสุดแล้วก็ใช้ตัวนี้ในการปิดสายนะครับ ไม่สามารถใส่หัวพ่นได้ สายที่ใช้ก็จะเป็นสาย PE ยางหนาขนาด 0.95 มิลลิเมตรนะครับ สามารถทนแรงดันสูงได้สบายๆเลย ครับ ตัวนี้ก็คือในส่วนของข้อต่อประเภททองเหลือง นะครับ ขอบคุณครับ